รู้สึกสบายดีนะครับ ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว จะกระเดียมจะกระเดียม <laughs> สั่นแบบวิววิว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ runnercart.com นะครับผมแล้วก็อยู่กับผมแอดมินนิกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวนี้ เป็นปืนนวดนะครับผมของแบรนด์ BEST Elixir นะครับผมเกือบพูดไม่ถูกเลยเนี่ยซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น massage gun นะครับผมแล้วก็วันนี้ผม ไม่ได้มาคนเดียวมากับผู้เชี่ยวชาญบ้างไม่เชี่ยวชาญบ้างนะครับผมกับแอดมินอุ๋ยครับผม กล้องแพนตามไปโอ้โห
น้องแผ่นตาม
วันนี้ก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิว
ใช่
ร่วมกันนะคะ
นี่เจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเป็นเหยื่อส่วนพวกข้อมูลเนี่ยก็จะให้แอดมินอุ๋ยนะครับผม
ซึ่งไม่มี
ก็จะไม่มีหนักเลยไม่มีสาระด้วยนะครับผมเนี่ยก็เดี๋ยวเรามา unbox เปิดกล่องกันเลยดีกว่าว่า ข้างในนี้มันมีอะไรบ้างเนาะ โอเคครับเราแกะเลย
เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ นี่ ด้านในกระเป๋าสวยงามเรียบร้อยนะคะ
สวยงามนะครับ
ในกระเป๋านี้มีตัวปืนนะคะ แล้วก็มีหัวมาให้4หัว พร้อมด้วยสายชาร์จ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ ชาร์จได้ใช้ได้ประมาณ4ชั่วโมง
โอ้โหยาวๆกันเลย จะมีใครยิงยาวขนาดนั้นไหมเนี่ย
ยิงยาวขนาดนั้น ก็น่าจะมีมั้ง
เอาเหรอ
ทั้งตัว
โอ้โห
เดี๋ยวเราเอาปืนออกมาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ได้ครับ
นี่ตัวปืนนะคะ
อย่างนี้ตัวปืน
ตัวปืน ด้ามจับตัวนี้มันทำองศาประมาณ150องศานะคะ เพื่อจะได้จับถนัดมากยิ่งขึ้นนะคะก็
ขนาดยาวใหญ่กำลังดี
แล้วก็มีปุ่มควบคุมตรงนี้แค่ปุ่มเดียวนะคะ
ครับ
เปิดปิดปรับตัวเดียวเลย
ดูใช้งานง่ายแน่นอนนี้
ใช้งานได้แน่นอน แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องสำหรับใส่ หัวนวดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี รูสำหรับเสียบปลั๊ก
ครับ
ค่ะไว้ชาร์จแบต
มาดูตัวหัวนวดดูว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับ
แบบไหนบ้างนะ เริ่มต้นที่หัวทรงกลมนะคะ ตัวนี้หุ้มด้วย EVA โฟมนะคะ ก็จะมีความนุ่มหน่อย ตัวนี้ใช้กับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ถัดมาเป็นหัวแบบซ่อมนะคะ นี่ หัวซ่อม แง่งหน่อย
ต่อไปต้องแบบช้อนมาแล้วล่ะ
แบบช้อนกินข้าวได้เลยนะ
เอามีส้อมแล้วต้องมีช้อน
<laughs> ตอนนี้ใช้กับกล้ามเนื้อบริเวณเอวนะคะ แล้วก็ กระดูกสันหลังรวมถึงกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ด้วยเหมือนกัน ถัดมาเป็นหัวแบบแบน หัวแบบแบนใช้ได้กับกล้ามเนื้อหลายๆมัดนะคะ ก็คือใช้ได้ทั่วร่างกายนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวกระสุนนะคะ หัวกระสุนตัวนี้ใช้สำหรับบริเวณข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อมัดลึกนะคะ ตัวนี้นะคะ
มีแถมคู่มือให้ด้วยใช่ไหม
มีคู่มือมาให้ด้วยนี่ ในคู่มือก็จะมี
ข้อแนะนำต่างๆนะคะ ที่เราได้พูดไปเมื่อกี้นี่อันนี้เป็น อธิบายหัวนวดแล้วก็ ปุ่มเปิดปิดนะคะ รวมถึงมีอธิบายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อด้วยว่าใช้แต่ละส่วนเนี่ยใช้อะไรยังไง นะคะ ทั้งตัว
ก็เรียกได้ว่าใครปวดเมื่อยตรงไหนบาดเจ็บตรงไหนคือสามารถดูตามนี้แล้วก็ใช้ได้เลยเนาะ
ใช้ได้เลย ค่ะไม่มีความยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ต่อไป
ครับ
เราจะเริ่ม
สาธิตเลยใช่ไหม
สาธิตเลย
ก็เดี๋ยวผมจะเป็นเหยื่อให้เดี๋ยวผมจะนอนสวยๆตรงนี้เลยเดี๋ยวให้แอดมินหนุ่ยจัดการให้เลย นะครับ
ได้เลยนะ
อันนี้ผมปวดตรงเนี้ย
ตรงบ่าใช่ไหม
ช่วงตรงบ่าต้องใช้อันไหนดี
ตัวนี้ดีกว่า
เป็นแบนใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวแอดมินิกไปนอนได้เลย
ผมเป็น หนูทดลองให้
นะคะ
มีหมอนให้นี่ดีเลยนะ จะได้หลับเลยเนี่ย
ตอนนี้เราได้ใส่หัวนวดมาแล้วนะคะ
ครับ วิธีใส่ก็ไม่ยากเนาะแค่ดันจุกเข้าไป
ดันเข้าไปแล้วก็หมุนล็อก
เรียบร้อยเลยนะครับ
เข้าล็อกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเปิดใช้งานนะคะ กดแช่ตัวนี้3วิเครื่องก็จะทำงาน
สั่นมาซะน่ากลัวเลย
นี่ ตัวนี้มีระดับความแรง5ระดับนะคะ
5ระดับ
เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะ แรงขนาดไหน เริ่มต้นที่
อันนี้คือ1ใช่ไหม
ระดับ2
อันนี้2
ต่อไป3ค่ะ
ผมเอา1กับ2พอนะ
4ผืนสั่นเลยอะความแรงนี้ แล้วก็5นะคะ
5น่าจะไม่รอดครับ
จะไม่รอด
ถ้า5ผมน่าจะไม่ไหว
น่าจะจุกๆโอเค
เอาเบาๆแล้วกันครับ
ก็ประมาณนี้
มี5 ระดับ
เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่
ผมต้องนอนสบายๆใช่ไหม
นอนสบายๆนะคะ
ข้างเดียวด้วย
เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน ช่วงสะบักนะคะ
สั่นดีจริงๆ
มีนวด
เพิ่มได้เพิ่มระดับได้
เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มระดับนะคะ
ยังไหวอยู่
จะได้จุกๆ
รู้สึกสบายดีนะครับ ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
มีเสียงเอ็กโคเลยนะ
<laughs> เสียงสั่นเลยตอนเนี้ยสั่นจนเสียงสั่นเลยเนี่ย
ก็สำหรับตัวนี้นะคะ คนที่ไม่เคยใช้เนี่ยก็สามารถอ่านคู่มือแล้วก็ใช้ตามได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายสำหรับคนทั่วไปก็ใช้ได้นะคะ
คนโดนใช้ก็เพลินครับจะหลับแล้วครับ
เพราะว่า เราก็ไม่เคยใช้มาก่อนเหมือนกัน ตัวปืนเนี่ยมันจะทำงานต่อเนื่อง ได้ประมาณ10นาทีนะคะ แล้วมันก็จะตัดอัตโนมัติ แล้วเราก็ค่อยกดเริ่มใหม่นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราจะกำลังจะเปลี่ยนหัวนะคะ ก็ไม่มีอะไรยากก็หมุนออกมาปกติเลย
หลุดออกมาแล้วนี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่หัวใหม่เข้าไป ก็สอดเข้าไปได้เลย แล้วก็หมุนให้มันเข้าล็อกนะคะ เท่านี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เราจะลองจิ้มเข้าไป ตรงช่วงสะบักนะคะ สำหรับแอดมินนิก
จักรเดียม
หลังจากส่วนบนเคลียร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ส่วนล่างกันต่อนะคะ
ครับผมบอกเลยวันนี้
เดี๋ยวจิ้มเลยนะ
ตึงทั้งตัวแล้วครับ
ตึงทั้งตัวใช่ไหม อันนี้เป็นแค่ระดับเริ่มต้นนะคะ ระดับหนึ่ง
อันนี้หัวอะไรครับ
หัวกลมค่ะ กลมๆ ก็จะนุ่มๆ สบายๆ หน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีโฟมหุ้มอยู่
ฟินๆเลย
ฟินๆตูด
มีตู ดสั่นเลย
เอาตูดเอาตูด
<laughs> ตูดสั่นแล้วบอกเลย จะกระเดียมจะกระเดียม <laughs> สั่นแบบวิววิว
สั่นแบบวิวๆด้วย
เคิมเลยนะ
ดูหน้าซะก่อนดูหน้าซะก่อน
แค่นอนอย่างเดียวนะ <laughs> ดีหาคนทำให้ครับอย่าไปทำเอง <laughs> หาคนทำให้ดีกว่านะครับ
จะได้หลับนะคะ
เราก็มีหน้าที่นอนอย่างเดียวอย่างเงี้ย ถือว่าดีครับ very good ครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนะว่าหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็ส่วนตัวอะไรผมง่วงมาก <laughs> ตอนนี้ถือว่าเคลิ้มกำลังดีนะครับผมก็ได้แอดมินอุ๋ยเรานะครับทำให้ร่างกายก็ เบาๆขึ้นนะเนี่ยทำแบบไม่สุดมากนะเพราะเราต้องแบบทดลองหลายหัวนะครับผม
แล้วแอดมินคิดว่าตัวนี้เหมาะกับใคร
ก็จริงได้หมดเลยนะทางพนักงานที่แบบมีปัญหาพวกออฟฟิศซินโดรมอย่างนี้หรือว่านักกีฬาเวลาเราไปออกกำลังกายมาหรือไปแข่งแล้วบาดเจ็บเนี่ยเราอยากจะแบบดูแล กล้ามเนื้อของเราก็สามารถทำด้วยตัวเองได้นะครับผม
หรือว่าถ้าไม่ได้บาดเจ็บ
ก็ใช้ได้
เกิดการเมื่อยล้าก็ เอามาใช้ได้เนาะแต่ว่ามันก็จะมีข้อควรระวังนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ตามคู่มือที่เขาแนะนำมาคนที่มีภาวะการตั้งครรภ์นะคะ
ไม่ได้เลยโอ้
ต้อง ได้รับการอนุญาตจากแพทย์ก่อนนะคะพวกนี้แล้วก็
อ่าฮะ
ภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานนะคะตัวนี้ก็ต้องระวัง
ครับ
ต้องให้แพทย์อนุญาตก่อนเช่นกัน
ทำไปเลยครับ
นั่นมันหนุ่ยดูอะไรครับ
ดูโพยเลยดูโพยอันนี้เราต้องแบบ
โอ้ยเนี่ย
เราไม่ได้พูดเองนะครับเรา
ละเอียดนิดนึง เราไม่ได้พูดเองนะคะเรามี
มีคู่มือมาให้
คู่มือมาให้นะคะตามคู่มือเลย
ครับผม
นะประมาณนี้
อันนี้ก็ดีนะเพราะมีคู่มือบอกให้คือแบบ
ใช่
ไม่ใช่ใครก็ใช้ได้ต้องแบบ ต้องก็แข็งแรงหน่อยนะครับออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะครับผม
ถ้าอยากได้
ถ้าอยากได้เหรอ
ซื้อที่ไหนดี
ร้านเรามีขายวะ
ร้านเราไม่มีขาย
ร้านเราไม่มีขาย
<laughs> อันนี้ร้านเราไม่มีขายนะคะ
ร้านเราไม่มีขายนะ
ต้องติดต่อที่เพจ
ที่เพจเขาเลยนี่นะครับผมตัวนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ตาม ชื่อแบรนด์นี้เลยนะครับ
ค่ะ ราคาล่ะคะราคาเป็น
ราคา 9,490 บาทนะครับผมก็
90 บาทนะคะ
ถือว่าคุ้มค่านะเพราะว่าได้หัวตั้ง4หัวนะแล้วก็แบบปืนก็คือกำลังดีวัสดุอะไรพวกนี้ก็ดีแล้วก็มีเคสการกระแทกแบบอย่างดี
ใช่และที่สำคัญคือรับประกัน1ปีนะคะ
นะครับผม โอเครับการ1 ปีด้วย
เท่าไหร่นะครับ
รับประกัน1ปีค่ะ
ถือว่า คุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้ม
คุ้มราคา
จริงๆก็
ราคา
ซื้อแล้วก็หารกับเพื่อนกันนะ <laughs> แบ่งกันใช้คือเราไม่ต้องใช้คนเดียวก็ได้เพราะ
ใช่ใช่
บางท่าเนี่ยเราก็ต้องมีคนใช้ด้วยนะครับผมก็ซื้อมาแล้วก็หารกันก็ได้หรือว่าบางทีเราอาจจะเป็นกลุ่มชมรมวิ่งหรืออย่างนี้ซื้อเครื่องเดียวใช้ได้ทั้งชมรมเลยเป็นไง
หรือว่าจะใช้กับทุกคนในครอบครัวก็ได้นะคะเพราะว่า มันใช้ได้ง่าย
มันใช้ได้ง่ายใช่
ตัวนี้จริงๆก็ใช้เองก็ได้นะถ้าเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับพวกควอดพวกอะไร
หรือว่าแบบ อันไหนที่จับแล้วมันแบบมันถึงเองที่มันไม่ต้องเอื้อมอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับผม
อืม
แต่ถ้าเอื้อมข้างหลังเนี่ยก็ต้อง
ใช้เพื่อน
หาคนรู้ใจ
ก็ประมาณนี้สำหรับ
สำหรับรีวิว
เจ้าตัว
คลิปนี้
ตัวนี้ Best Easer
BEST ELIXIR
แบรนด์อะไรนะครับ
BEST ELIXIR นะครับผมตัว massage gun นะครับก็จะประมาณนี้
อย่าลืมนะคะฝากไว้ในอ้อมใจด้วย
ใช่แล้ว อย่าลืมทักไปซื้อเขานะ โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเป็นไรก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องมาตามติดตามเอานะครับ สวัสดีครับ